อ่า เมื่อกี้นะครับเราไปถึงมาเราไปถึงเรื่องของภูมิลักษณ์เกี่ยวกับ พืชพืชพันธุ์และสัตว์ป่านะครับ แล้ววิดีโอคุณครูอยู่ดีอยู่ดีๆมันก็ ตัดไปนะครับ แต่ว่านะครับ มันยังไม่จบนะครับมันยังมีเรื่องของภูมิสังคมภาคตะวันตกนะครับภูมิสังคมภาคตะวันตกนะครับเขาจะถามเรานะครับ ว่าการปกครองก็คือมีกี่จังหวัดนะครับ อ่ามีห้า จังหวัด เอ้าเขียนผิดเอาใหม่นะครับต้องมี มี ห้า จังหวัด มีจังหวัดน้อยที่สุดแล้วนะครับใน ในภาคต่างๆของประเทศไทยภาคตะวันตกมีจังหวัดน้อยที่สุดก็คือมีห้าจังหวัดนะครับ เราก็มาดูว่ามีจังหวัดอะไรบ้างนะครับมันมี ครับเริ่มจากมีจังหวัดตาก กาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ นะครับให้นักเรียนเขียนเองนะครับครูจะไม่พาเขียนนักเรียนต้องเขียนเองบ้างนะครับ ต่อมาภูมิสังคมภาคตะวันตกนะครับการประกอบอาชีพนะครับ มาดูนะครับเกษตรกรรมของภาคตะวันตกนะครับ เกษตรกรรมมักอ่าเขียนมักเลย มัก ปลูก พืช ไร่ เช่น อ้อย สับ อืม สับใบไม้ ปะ รดนะครับ อ่าเอาเท่านี้เขามีให้เขียนเท่านี้แล้วก็ที่สำคัญมันเป็นพืชไร่นั่นแหละนะครับอุตสาหกรรมก็ เป็นอุตสาหกรรมเกี่ยวกับ โรงงาน น้ำตาล โรงงานน้ำตาลมีอะไรอีก เรามาดูในหนังสือเผื่อมันมี อ่านี่นี่อุตสาหกรรมตรงนี้ ส่วนใหญ่เป็นการผลิต อ่าโรงงานน้ำตาลจากอ้อยอ่าอุตสาหกรรมอาหารกระป๋องเครื่องดื่มอุตสาหกรรมนมและผลิตภัณฑ์จากนม อ่านอกจากจะมีน้ำตาลแล้วเราเรื่องอะไร ลงไปอีกดีอ่าอุตสาหกรรมอาหารกระป๋องเครื่องดื่มกระป๋อง อุตสาหกรรม อ่า โรงงานน้ำตาลนะครับมี อาหาร กระป๋องไปด้วยนะครับตอบให้มันมีความหลากหลาย นะครับ แล้วก็มาดูที่บริการเขามีบริการอะไรนะครับ ภาคตะวันตกนี้ก็เป็นภาคที่มีป่าเขาเยอะนะครับมีบริการ เกี่ยวกับ การ ท่อง เที่ยว ป่าท่องเที่ยวยังไงก็คือไปกางเต็นท์ไป เดินเที่ยวป่าแม่น้ำต่างๆนั่นเองนะครับ แล้วก็มีบริการอะไรอีกนะครับ โอ้ ภาคตะวันตกนี้ ถ้าเป็นว่าการค้าขายติดติดต่อค้าขายกับต่างประเทศเขาเรียก บริการหรือเปล่า อืม เราเขียนลงไป เราเขียนลงไปไว้นะครับ เพราะว่ามันเป็นข้อความที่สำคัญนะครับมี การ ค้า ชายแดน นะครับเพราะติดกับประเทศพม่าก็มี ด่านเจดีย์สามองค์ นะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับเป็น ที่แลกเปลี่ยนสินค้า นะครับนำเข้าสินค้ามาขายส่งออกสินค้าไปขายแล้วก็มี ที่อำเภอแม่สอดนะครับคุณครูเคยไปนะครับคุณครูถึงถึงอยากจะเขียนว่ามีการค้า ชายแดนด้วยนะครับ คุณครูเคยไปที่แม่สอดนะครับ ก็มี แรงงานมาทำงานมี การค้าขายเยอะมากนะครับ ต่อมาประเพณีวัฒนธรรมของภาคตะวันตกนะครับประเพณีวัฒนธรรมนะครับ ก็เป็นประเพณี นะครับ เป็นประเพณีวัฒนธรรม นะครับ คำว่าวัฒนธรรมนะครับมันจะต้อง ต่อกันนะเราก็ขีดเส้นประไว้ เกี่ยวกับการเกษตร เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเช่นนะครับมีงานวิ่งวัวลานคนนะครับอันนี้เป็นเกี่ยวกับการเกษตรนะวัวก็เป็น สัตว์เกี่ยวกับการเกษตรนะครับ แล้วก็มีประเพณีลอยกระทงสาย อันนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะครับลอยเพื่อบูชา อะไรต่างๆรายละเอียดคุณครูก็อ่าไม่ไม่ทราบนะครับแต่เขียนเท่านี้ก็ สมบูรณ์แล้วนะครับ อ่า ก็ มีอะไรอีกที่เกี่ยวกับ ภาคตะวันตกอันนี้ใบงานเราเสร็จแล้วนะนักเรียน มีอะไรอีกที่เกี่ยวกับภาคตะวันตกที่น่าสนใจ คุณครูก็จะขอ อ่าบอก ตรงที่น่าสนใจเกี่ยวกับภาคตะวันตกก็คือ ภาคตะวันตกเป็นภาคที่มีป่าเขาเยอะนะครับก็ทำให้มี อะไรมี ถ้ำมี น้ำตกเยอะนะครับ อ่าอันนี้ก็ฝากให้นักเรียนนะครับ จดจำ ไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่นักเรียนนะครับโดยเฉพาะนักเรียนที่นะครับ อุปกรณ์การเรียนไม่พร้อมนะครับหรือ พ่อแม่ไม่มีเวลาที่จะกำกับดูแลให้นักเรียนนะครับ พา สอนการบ้านนักเรียนบอก บอกการบ้านนักเรียนนะครับ นักเรียนก็ดูวิดีโอ พาทำใบงานก็ทำใบงานส่งคุณครู ได้เช่นกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับ